โคราชถิ่นฐานบ้าน
มันจึงจะได้
ที่กำหนดทิศทางวัดตรงนี้เรียกวัดกลาง
กลาง
แล้วก็เวลาจะไปตามทิศทางอื่นๆวัดบูรพาคือทิศบูรพา
ใช่ อ่า อ่าบูรวัดบูร
วัดบูรนะฮะโอ้ผมเพิ่งทราบเป็นประวัติศาสตร์
อ่า อ่ามันเขา
ของคนโคราช
เขามาปักหลักกลางไงกลางกลางเมืองก่อนแล้วก็จึงกำหนดทิศ
อืม ทราบว่าเป็นพระนารายณ์เป็นคน
พระนารายณ์มาสถาปนาเมืองโคราช
สถาปนา ครับ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยมัน วัดอย่างวัดเราเนี่ยมันมันจะผ่านมาสามยุค
อืม
ยุคแรกก็คือหลังจากที่ เป็นพุทธศตวรรษที่สิบห้า สิบหกอ่ะ
ครับอาจารย์
หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานมาเนี่ย มันจะมีเทวสถานก็คือศาลพระนารายณ์
ฮะฮะข้างหลังฮะ
อ่านั่นแหละที่เขาขุดพบแล้วเขาเอา ศิลาเอานพเคราะห์แปดองค์เอา อะไรล่ะนารายณ์บรรทมศิลป์ไปไว้ที่พิมายเนี่ยเขาจะบันทึกว่า
โอ้ขนลุก
รับไปเมื่อเป็นเป็นศิลปะเมื่อสมัยพุทธศตวรรษที่สิบหก
แปลว่าเราเจอพระนารายณ์บรรทมสินที่นี่
ใช่ที่นี่ก็มีที่นี่ก็มี
อ๋อที่นี่ก็มี
แต่ตอนนี้ถูกเก็บไว้ที่กรมศิลปากรที่สิบที่พิมาย
อ๋อสาธุ
ทีเนี้ย ทีนี้ก็ต่อมาเมื่อเมื่อพุทธศาสนาเข้ามาอันนั้นเป็นฮินดูใช่ไหมเราจึงมีศาลพระลายไง
ฮินดู
เรามีศาลพระลาย
พราหมณ์ฮินดู
ใช่
อือฮึ
พอพอพุทธศาสนาเข้ามาจริงก็เป็นอยุธยาที่สมเด็จพระลายเนี่ย ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะเพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบเจ็ดใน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 กรุงศรีอยุธยาใน
เรา เราได้ความรู้พอสังเขปกัน
ใน
ตอนนี้ถ้า ในช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะในเขตเขตหนึ่งอำเภอเมืองเราเนี่ยนะครับเราจะมีการแห่พระพระคันธราช ข้างหน้าวิหารหลวงเนี่ยเราก็จะมีพระพุทธรูปรูปหนึ่งซึ่งชาวจังหวัดนครราชสีมาเริ่มรู้จักกันดีใช้ใช้นามว่าพระพุทธรูปว่าพระคันธราชเพื่ออะไรครับเพื่อแห่ให้ฝน ตกต้องตามฤดูกาล
ไปอยู่ที่บ้านไหนเมืองไหนก็จะยังความสมบูรณ์พูนสุขให้เกิดแก่ไพร่ฟ้าประชาชนใช่
ชุ่มฉ่ำ
มีคติอย่างนั้น
ไหลเย็น
นั่นแหละถ้า
อืม
ท่านเจ้าเมืองพระเอ่อยาพญานครราชเสนีเนี่ย สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านสร้างเอาไว้ให้ ให้ให้เกิดความสมบูรณ์ในในบ้านในเมืองเราเพราะนั้น ทุกปีก็จะเอาออกแห่ไป
ที่โคราชมีความอุดมสมบูรณ์เพราะพระคันธราช
นั่นนั่นนะปกติ
สาธุครับอาจารย์
ท่านวิษณุเครืองามท่านมาท่านจะเอาเนี่ยมือเอาหัวท่านเนี่ยจิ้มตรงนี้เลยเพราะว่าแขนท่านจะขยับได้
อ๋อ อ๋อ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  เพราะอะไรถึงให้แขนท่านขยับได้
เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
แล้วฮะ
เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
โอ้ผมไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวขอกราบที่ตักก็โอเคแล้วครับ
เออ เออเอามือเอาไปสัมผัสที่ปลายมือแล้วเอามาที่แต่หน้าผากเราเออนั่นแหละขอความสำเร็จ
อ๋อ
ท่านประธาน